สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็เกม คุกกี้รัน OvenBreak กับช่อง SunnyLiu นะครับวันนี้ก็อยู่กับการสุ่มสมบัตินะครับผมคือการอัปเดตรอบนี้มีสมบัติใหม่มาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นสมบัติที่ชื่อว่าหอยไข่มุกประกายแสงนะครับซึ่งณตอนที่ผมสุ่มเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าสมบัตินี้โหดไม่โหดนะครับแต่คำว่าของมันต้องมีครับนี่ต้องชูสองนิ้วกดไปด้วยนะครับมันพลาดไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ผมเนี่ยห่างหายไปนานมากจากการสุ่มสมบัตินะครับถ้าถ้าใครจำได้เนี่ยล่าสุดที่ผมสุ่มเนี่ยใน ไอ ดี หลักผมก็จะเป็นเจ้าตัวสมบัติ Apple นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมแอปแบบสมบัติ Apple ไอ ดี หลักผมแบบว่าโหได้ยากมากแล้วก็ตอนนั้นผิดหวังเพราะว่าได้มาแล้วแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยดองผมกะว่าหลังจากนี้ก็คงดองแบบว่ารอเก็บสมบัติใหม่ทีเดียวสามชิ้นอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เจอสมบัติเดิมซ้ำๆอะไรประมาณนั้นนะครับรอบนี้ก็ถึงเวลาของมันแล้วนะครับก็จะมีเจ้าตัว สมบัติอันนี้แล้วก็ม้านะครับม้าผมก็เลเวลน้อยนะ เอ๊ะม้ามันเลือกมาให้แล้วนี่ครับ เอ๊ะยัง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 นี่ครับคือมันจะมีโอกาสเจอสมบัติใหม่อะไรพวกนี้นะครับเจอแน่นอนแล้วก็เนี่ยครับ มันก็จะมีโอ้โหคือผมได้สมบัติอะไรมาก็คือเป็นสมบัติที่ไม่เต็มแน่นอนเพราะว่าผมยังไม่มีนะครับใช้ว่ายังไม่มีนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกพวกม้าอะไรได้อยู่ไหมไม่รู้อันนี้คือระบบอันอันใหม่ไม่รู้ว่าคืออันเดิมมันเลือกเป็นสามสามไง อันใหม่นี้เหมือนจะเลือกไม่ได้เลยหรือเปล่านะครับไม่ได้แล้วนะ อ่ะมันก็ต้องเลือกแบบนี้แหละนะครับเนี่ยเออมันไม่สามารถเลือกซ้ำได้ก็ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็ต้องเอาอยู่แล้วรอบนี้เพราะว่า มันห่างหายไปนานมากแล้วก็เห็นเขาว่ามีกิจกรรมสุ่มสมบัติก็รอบนี้อาจจะออกเยอะนี่เขาบอกอัตรา drop epic สองเท่าว้าวแล้วก็เลือกสมบัติได้ห้าชนิดโอ้แบบนี้สามเลือกสามไม่ได้เอาเราแบบนี้ก่อนเอาของแบบสุ่มทั่วไปก่อนนะครับยังไม่ต้องเลือกผมดูสิ epic เนี่ยมันจะรวมฝั่งขวาหรือเปล่าไม่น่าจะรวมนะครับไม่น่าจะรวม อ่ะข้ามเลยแล้วกันเพราะมันเยอะเนี่ยได้อันเดียวเองนะครับ ยัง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 ไม่มานะ โอ้โห อันนี้ออกสองอันนะครับผมอยากรู้ไงว่าไอ epic ออกเนี่ยมันจะถี่ขนาดไหนอันนี้ออกสาม ดูเป็นตัวเลขได้เลย อันนี้ออกหนึ่ง <laughs> มันเพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ยหรือว่าเพิ่มเฉพาะฝั่งซ้ายหรือเปล่าไอฝั่งพิเศษอะฝั่งธรรมดาไม่เพิ่มนะครับก็ไม่รู้นะ อันนี้อาจได้สมบัติม้ามาหนึ่งให้รอบนี้ออกสามอันนะครับ โอ้ถ้ามันจะพีคมากแบบว่าออกสมบัติ epic แบบออก epic ทีเดียวเจ็ดแปดอันอะไรเงี้ย อันนั้นคือเทศกาลของจริงนะครับไม่รู้ว่าจะขนาดนั้นเลยไหม เนี่ยไม่ได้สมบัติม้าผมก็โอเคแล้วมันอันที่เรายังไม่เลเวลเต็มอะไรอย่างงี้ มาเราไปแบบเวอร์ชันพิเศษกัน เวอร์ชันพิเศษมา ดูดิ ม้าไข่ไอ้แรกๆนี่มันเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะผมเซ็งเนี่ยนะตอนแรกผมจะกล่าวว่าสามเลือกสามอ่ะรอบแรกสมบัติหมีเกล็ดน้ำแข็ง ดูดิขออันนี้ขอลุ้นทีละอันแล้วกันรอบแรก มาแล้วหนึ่งนะมาแล้วหนึ่งหนึ่งจากสิบ สองแล้ว ยังสองอันอยู่ สามอันนะสมบัติใหม่มาแล้วนะครับ สี่อันว้าว ห้าอันไหมลูกห้าอันโหนี่ครึ่งต่อครึ่งเลยวะเนี่ย ห้าอันนะครับ พูดเป็นเล่มมันออกดีจริงๆถ้ามันออกอย่างเงี้ย ได้สมบัติ epic เนี่ยถึงห้า ห้าในสิบเอ็ดโหเกือบครึ่งหนึ่งอะนะ เฮ้ย เฮ้ยถ้ามันอวยแบบนี้จริงนะโหน่าสุ่มมากเลยช่วงนี้ไม่ว่าจะคือไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี อ่ะลองอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ก่อน อ่ะขอไป ทีละอันแล้วกันเพื่อความลุ้นนะครับหนึ่งสอง สามเฮ้ย epic สามอันติดอ่ะ เออสามแล้วนะ สามแล้วนะถ้ามันออกถึงห้าอันอีกนี่ผมว่ามัน มันเพิ่มโอกาสแบบเยอะมากเลยนะ สามอยู่ตอนนี้สามอยู่ สี่แล้ว อันเราได้สมบัติซ้ำไม่เป็นไรมันต้องเลือกอยู่แล้วนะครับ ห้าอัน ห้าแล้วนะ หกโหครึ่งต่อครึ่งเลยเนี่ยเฮ้ย สมบัติ epic นี่หกจากสิบเอ็ดเลยเนี่ย พูดเป็นเล่นไป อีกทีหนึ่ง อันนี้ขอแบบขอรู้อีกทีหนึ่งถ้ารอบนี้มันห้าหกอันดิผมว่าชัวร์แล้วแหละแบบเพิ่มเยอะจริงนะ หนึ่งแล้ว เสียดาย ไอ ดี นี้มันสมบัติเต็มมันเยอะแล้วถ้าเป็นแบบโหถ้าเป็น ไอ ดี ไก่ผมเนี่ยปั้นสบายๆเลยนะครับ เอารอบนี้ไม่ได้นะบัตร skip เลยแล้วกัน รอบนี้ได้สองอันนะรอบนี้ได้น้อยนะครับ ต่อ เร็วแล้วรอบนี้ได้สามเฮ้ยรอบนี้ได้ห้าอันโหเยอะนะ เมื่อกี้ผมอาจจะนับผิดก็ได้แต่รอบนี้ได้ห้าอันก็เยอะมากรอบนี้ได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่โอ้มันก็เลทถือว่าผมว่าเพิ่มเยอะนะผมจำได้เมื่อก่อนเนี่ยออกอันอย่างมากก็สามอันอะไรเงี้ย อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่เนี่ยรอบนี้ก็สี่อันนะครับ อันนี้หนึ่งสองสามสามอัน หนึ่งสองอันได้แต่ออกโอ้ยสมบัติใหม่ผมได้มาเยอะมากเลยอัพก่อนอัพก่อนเพราะว่ารอบนี้นี่ผมกะเก็บพวกสมบัติใหม่เพราะว่าถ้าใครสังเกตเนี่ย <laughs> ผมจำได้ตอนไลฟ์เล่น สามพัน ล้านนะครับสมบัติผมเอาสมบัติม้าเลเวลหนึ่งไปเล่นแบบทุเรศมากแต่คือไม่ได้สุ่มไงตอนนั้นนะครับ แล้วผมจะได้เตรียมไว้เล่นสำหรับ Breakout อันใหม่ด้วย นี่โหเวลสิบแล้วนะครับอันนี้คือเรายังไม่เสียสักเพชรเลยนะใช้ของน้องผมเก็บไว้นานมาก แปลว่ากัดใจนะครับกัดใจไม่ใช้ เลเวลหกแล้ว แต่สมบัติใหม่ออกเยอะจริงนะครับโหถ้าสมบัติใหม่โหนี่คือแบบ perfect มากแบบว่าออก epic ก็ได้ออกอะไรก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่มันเลือกหกอันได้มันก็หลากหลายนะแต่แบบแบบเดิมมันก็หกอันอยู่แล้วไงแบบเดิมมันจะเลือกได้ว่าสามสามอะไรเงี้ยอันนี้มันก็ต้องหกอันอ่ะมันจะเลือกห้าได้เพราะว่าไอ้เปลือกอะไรนะสมบัติใหม่มันเลือกเบิ้ลได้นะครับ มาตอนนี้ก็ สิบหกโอ้หมีน้ำแข็งเราเลเวลน้อยแต่หมีน้ำแข็งตามจริงผมก็ไม่มาอะไรมากนะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะตอนนี้ถึงเวลาใช้เพชรแล้วแหละถึงเวลาความจริงนะครับ ได้มาสามชิ้น ก็ต่ำๆก็มีรอบเดียวนะที่ได้สองชิ้นนะ เออแล้วใครสุ่มสมบัติแล้วออกง่ายออกออกได้แบบว่าได้ง่ายขนาดไหนเลยเออคอมเมนต์คอมเมนต์กันได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหรือเป็นที่ ไอ ดี ผมอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะไม่ได้สุ่มมานานอะไรอย่างงี้เปล่า <laughs> รอบนี้ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโหหกอันเกินครึ่งอะครับ เฮ้ยมันออกดีจริงๆนะเนี่ยพูดไปเล่นไป หนึ่งสองสามอันนี้ก็ออกสามอันก็เยอะนะ สมบัติใหม่ผมเต็มแล้วมั้งเนี่ย เต็มแล้วเนี่ย <laughs> เอออันอื่นยังไม่เต็มเลยผมต้องสุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จริงๆผมอยากเก็บให้มันครบทุกอันแบบไหนๆก็สุ่มแล้วอะไรเงี้ย และไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันหมดอะไรเมื่อไหร่วันเนี้ย ขออ่านก่อนนะครับว่ากิจกรรมหมดเมื่อไหร่เผื่อจะว่าจะไปเก็บรอสมบัติหน้าอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเทศกาลอีพิก อ่ะขอดูดิดูวันก่อนเหมือนถึงวันไหนวะเนี่ยยี่สิบแปดสิงหาเหรอ ผมว่ายี่สิบแปดสิงหาสมบัติใหม่ก็น่าจะมาแล้วมันอันนี้ไม่น่าจะ cover ถึงนะ เดานะครับแบบนี้แอบรู้สึกเสียดายนะที่ผมแบบไม่ได้ทำ quest ไว้นะครับไม่เป็นไรครับ มันเสียเวลาพวก quest มาสุ่มต่อ เอาต้องม้ากับม้ากับหมีม้ากับหมีน้ำแข็งต้องเต็มว่ะจริงๆอ่ะม้าต้องเต็มแต่หมีน้ำแข็งก็ไม่เต็มไม่เป็นไร มันออกสมบัติใหม่เริ่มเยอะแล้วนะ น่ะม้ามาแล้วม้าผมก็ใกล้เต็มแล้วนะ ขอไปอัพม้าเพื่อความชัวร์ก่อนเพชรผมก็จะหมดด้วยแหละประเด็น ม้าเราสิบเอ็ดแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราถ้าได้ม้าอีกทีนึงเดี๋ยวผมอาจจะพอก่อน อืมน่าจะต้องพอก่อนแล้วแหละเพราะม้าเราก็เต็มแล้วไม่งั้นมันจะเหลือแค่สมบัติหมีน้ำแข็งกันเลยที่เราขาดอะไรเงี้ยแล้วสุ่มไปผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คือสมบัตินี้มันมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับว่าตามตรง เราขาดอีกทั้งหมดห้าเท่าไหร่วะเก้าเก้าไปสิบไปสิบเอ็ดไปสิบสองขาดเยอะอยู่นะ หรือว่าจะจัดให้เพชรหมดดีวะผมก็ เสียดายนิดนึงอ่ะผมอยากให้มันเต็มเต็มมาเลย อืมอ่ะไหนๆก็สุดแล้วเอาให้หมดตัวเลยแล้วกัน โอ้โห คืออยากให้หมดตัวมันไม่ออกมีน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องว่ะ เออแต่รอบนี้ออกเลทเยอะจริงนะ มาแล้ว ตอนนี้เราเลือกสมบัติหมีน้ำแข็งได้ห้ารอบนะครับห้ารอบก็น่าจะได้สักเลเวลสิบเฮ้ยได้อยู่นะน่าจะได้เต็มอยู่เอาให้จบไปเลยให้มันจบที่รุ่นเรานะครับไม่ให้มันจบที่สมบัตินี้นะครับ โอ้ขาดไปอันนึง เอาไงดีวะ อันนึงเหรอ หาแพ็กเกจก่อน เติมเงินแล้วกัน ไม่ได้ไหนๆผมก็ไม่ได้เติมมาหลายเดือนแล้ว ไอ ดี นี้นะครับ เติมสักหน่อย เอาเราขาด เราขาดเพชรประมาณ ห้าพัน ไปก็สู่สมบัติ สักทีหนึ่ง เอาอะไรดีวะ เออหรือว่า ผมมีตั๋ว นี่อยู่นี่ ขาด เราขาดแค่อันเดียวนี่นะ เอาจริงถ้ามันเอาอันนี้ไปสุ่มได้ มันก็มีสิทธิ์นะ กดกดสักเล่นเลยสักห้าสิบทีไหม ห้าสิบหกอันแล้วกัน เผื่อมันได้ ขอแค่อันเดียวผมจะได้ไม่ต้องเติม อันเดียวก็เกินพอแล้ว ได้ไหมเนี่ย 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 มีไหมมีไหม ไม่มีเลย เฮ้ยแต่มัน อันนี้ห้าสิบหกอันนะ มาดูกันว่า epic ออกเยอะหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบสอง อันจากห้าสิบหก โอ้หนึ่งในสี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย rate มันก็ใช้ได้นะ ไม่ได้สมบัติใหม่ว่ะ เอาอีกสักห้าสิบใบแล้วกัน ผมไม่ค่อยอยากเอาเงินมาสุ่มสมบัติเลย อยากจะเก็บไว้เผื่อนางฟ้าทะเล เพราะว่า candy ผมได้เสียตังค์แน่ ถ้าประหยัดได้ผมก็จะประหยัดไว้ก่อน ไม่มาจริงๆ หรือมาแล้วผมเอาอีกห้าสิบใบพอแล้ว ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปหาแพ็กเกจถูกๆเอาแล้วกันนะครับ สักร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะมันยากนะที่เราจะตามหาสมบัติอันเดียวอ่ะ เออ ในการแบบสุ่มแบบเกินกาแบบเนี้ย หาดูดิ มี มีแพ็คอะไรถูกๆไหมเนี่ย เอา เอาแค่มัน เอาให้ได้สมบัติก็พอนะ อันนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ตั๋วสุ่มสมบัติสามที ตามจริงมันก็น่าสนใจ เพราะว่าเราจะได้ดองไว้ใช้กับอันอนาคตก็ได้ อืม สามร้อยสี่สิบเก้า จริงร้อยเจ็ดสิบเก้าก็โอเคนะ มันจะได้แบบประหยัดงบหน่อย แต่ผมกลัวอย่างเดียวนะ กลัวไม่ออกเนี่ยแหละ ประเด็นเลยนะ กลัวไม่ออกอะดิ อืม เอาวะ อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท กัดฟันไป เดี๋ยวได้ skin มาใช้อยู่ดี ว่า skin มันน่ารักดีอะครับ เติมได้อยู่ไหมเนี่ย ไม่ได้เติมมาหลายเดือนแล้ว มาสามใบ <laughs> โอ้โห คือผมชอบแบบตระกูลแนวปลาปลาอะไรเงี้ย เออ สัตว์ใต้ทะเลอะไรเงี้ย แล้ว skin นี้มันถูกใจผมมาก ผมว่ายังไงก็อาจจะได้เติมนะครับ มามามา ได้ครั้งเดียวก็พอแล้วนะ เออ พอแล้ว โอ้ดีนะ อ๋อ แต่รอบแรก ตัวที่เหลือผมเก็บไว้สมบัติแบบไว้รอบหน้าก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็น่า level max แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ max หมด หมดเพชรไปประมาณเท่าไหร่วะสองหมื่นมั้งอืมแล้วก็ของดองอีก ถ้ารวมของดองอะไรเบ็ดเสร็จก็น่าจะสี่ห้าหมื่นได้อยู่มั้ง เดี๋ยวก็เห็นในชื่อคลิปเองนี่แหละว่าเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่ได้ไม่ได้นับตอนอัดนะครับ มาที่เหลือตีสลักเอามาดูความสามารถตอนสลักของสมบัติใหม่ก่อนละกัน ตอนนี้ถ้าเราไม่สลักไม่สลักเนี่ย ผลิตหอยไข่มุกล้านหกใช่วะเฮ้ยแสนหกตัวสิบเก้า งงว่ะ ขอไปกดเล่นแบบทีนึงก่อนขำๆเลยนะ จะได้รู้ว่าตีไม่ตีต่างกันยังไง สมบัติ อ้าว ลืมใส่มา <laughs> โป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย โป๊ะเลย ไหนดูสิ แต่ถ้าถ้าใครได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะดูได้ดูคลิปหรือไลฟ์ที่ผมใช้สมบัตินี้มาเล่นแล้วแหละนะครับ <laughs> เพราะคลิปนี้น่าจะได้ลงหลังจากแบบเอามาเล่นทำแต้มอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมอยากรู้แล้วกัน วิ่งธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ผมอยากรู้แค่มันทำอะไรได้อะ มันจะเวอร์วังหรือเปล่า cooldown มันก็แอบนานนะ อันนี้ยังไม่ได้ยังย้ำอีกทีครับ ยังไม่ได้ตีพอยังไม่ได้ตีสลักนะครับ สลักจะตีได้ก็ต่อเมื่อสมบัติเราเลเวลเต็มนะครับ มีตัวเลข อ่า เก็บตัวเลขลด แล้วก็เอาไปกิน ครบ ครบแล้วไงต่อ อ๋อ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ เหมือนเนี่ย เหมือนมันเผาอะครับ เหมือนเออ มีความรู้สึกเหมือนสมบัติมันเผานะ มาตีสลักกันต่อ ไม่ใช่ต่อเริ่มเลยดีกว่า สลักเสร็จ ดูสิ สิบ อ่า เหมือนแต้มเพิ่มขึ้นแต่ cooldown เท่าเดิมนะ อ๋อ เพิ่มแต้มนะครับ อ๋อ ก็คือไข่มุกเนี่ยมันคือไอตัวเล็กหรือเปล่า หอยไข่มุก อ๋อ เก็บหอยสองทีใช่ไหม เมื่อกี้สองทีสองเออสองที ครั้งสุดท้ายก็ได้แต้มสองล้านอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราตีเลเวลอันเนี้ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ อืม ยังไม่มาเลย เอ๊โอเค บวกสี่แล้วครับ แต้มเพิ่มมามันก็เรื่อยๆ เอ้ย เหมือนมันไม่ได้เพิ่มแต้มตัวเม็ดใหญ่หรือเปล่า เพิ่มแค่ตัวหอย อืม ไม่มี skip เลยเนาะ ผมอยากให้ระบบนี้เขาทำ skip มากเลย ข้ามเอาข้ามเอาอะไรเงี้ย เฮ้ย เออ กว่าจะติดนานแท้ เนี่ยมันเพิ่มจาก สามแสนสอง เป็น สามแสนหก อันนี้ก็น่าจะเป็น สี่แสนแหละ ยังไม่มานะ ยังไม่มา ติดยากติดเย็นจริงๆเลย มาแล้วนะครับ สี่แสนป่ะ อ่า โอเค ก็คือถ้าตีแล้วก็เพิ่มแต้มนะ ไม่ได้ลด cooldown หรืออะไรพวกนี้ เดี๋ยวสองสมบัตินี้เดี๋ยวผมไปตีเอาหลังไมค์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สุ่มสมบัตินะครับ ก็เดี๋ยว อืม ผมว่าผมตอนนี้ผมยังไม่สามารถตอบได้ว่าสมบัตินี้โหดไม่โหด ฉะนั้นก็แวะเข้ามาถามผมในไลฟ์หรือในใต้คลิปก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเอาไป test ไปลองก่อนนะ ก็ไว้เจอกันนะครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ